ฉันไม่อยากจากไปไหนเลย ฉันมีความรัก ความผูกพัน ความรู้สึกที่มีให้นั้นช่างงดงาม เหลือเกิน มีเรื่องราวดีๆมากมาย ให้จดจำ นอนหลับฝันทำมาหากิน ทุกๆสิ่งไม่มีปัญหา เข้ามากล้ำกลายมาทำร้ายฉัน ถึงเวลาที่ฉันต้องไป จากที่นี่ มีทางฝันที่ฉัน ต้องเดิน ไปข้างหน้า เพื่อไขว่คว้าหาสิ่งที่ดี ให้ชีวิต ส่วนบ้านหลังนี้จะเป็น เรื่องราวให้จดจำและคิดถึง โอ้ บ้านที่แสนดี ของฉัน ฉันต้องไปจากบ้านที่แสนดี เพื่อไปมี ชีวิตที่ดี กว่าเดิม ถึงเวลาที่ฉันต้องไป จากที่นี่ มีทางฝันที่ฉันต้องเดิน ไปข้างหน้า บ้านหลังนี้จะเป็น เรื่องราว ให้จดจำและคิดถึง บ้านที่แสนดี ของฉัน ฉันต้องไปจากบ้านที่แสนดี ขอบคุณครับผมก็ บทเพลงที่จบลงไปนะครับก็ ชื่อเพลงบ้านที่แสนดีที่จะต้องจากไปนะครับผม เพลงนี้นะครับผมเขียนไว้สำหรับวันนี้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้โดยเฉพาะเพราะว่านะครับ ผมเขียนให้บ้านหลังนี้นะครับบ้านของผมหลังนี้นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น ของเจ้าของใหม่อีกในไม่ช้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ก็มีคนมาซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับที่เราจะอยู่ที่นี่กันนะครับแล้วเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับก็จะมีเจ้าของใหม่เข้ามาอยู่นะครับ บรรยากาศของที่นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นบ้านที่มีความ อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับท่านผู้ชมนะครับผมต้องบอกตามตรงว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แสนดีสมกับเนื้อเพลงที่ผมตั้งใจที่จะเขียนไปมากเลยนะครับ อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้ว ไม่มีอะไรให้ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับ อยู่แล้วไม่มีความสุขนะครับ มีการมีงานทำนะครับ มีลูกค้าเปิดร้านตัดผมก็ยังมีลูกค้ามาตัดตั้งเยอะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีอีกหลายคลิปนะครับ ที่เราเจอกันที่บ้านแห่งนี้นะครับ ผมก็ทำคลิปทำอะไรต่างๆออกมา ท่านผู้ชมก็เข้ามาติดตามรับชมก็ถือว่าหลายคลิปอยู่นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ ก็สามารถไปเปิดดูเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ พูดถึงบ้านหลังนี้นะครับ ผมก็ อยู่อาศัยมา รวมทั้งหมดก็ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ย่างเข้าเดือนที่แปดนะครับ ก็ ว่าด้วยเรื่องของความห่างไกลนะครับ ผมจำเป็นจะต้อง ขายต่อให้กับ เจ้าของคนใหม่นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ยังหลังใหม่ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ บ้านหลังนี้ดูแลอย่างดี ถือว่าเป็นบ้านที่ดี เป็นบ้านที่ ค้ำคูณนะครับ ค้ำคูณก็คือค้ำค้ำคูณ เอออะ ยังไงก็ได้เนาะ อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็อยู่แล้วทำมาหากินก็ ก็โอเคนะครับ ถือว่ามีแต่เรื่องราวดีๆ อยู่แล้วอบอุ่น อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วมีความสุขนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลังบ้านนะครับ ก็จะมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ <laughs> พืชผักสวนครัวเรากินได้ บรรยากาศก็จะดู อืม ผมเสียดายไหม ผมเสียดายนะครับ ผมเสียใจที่จะต้อง จากที่นี่ไป เพราะว่าด้วยความที่เราจำเป็นจะต้องไปข้างหน้านะครับ เราจะต้องไป ที่ที่มัน ให้ทำให้ชีวิตที่เราของเรานี้เดินไปข้างหน้าแล้วก็ชีวิตของเราต้องดีขึ้นนะครับ อืมนะครับ ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็ เป็น สิ่งที่ดีมีคุณค่าที่จะส่งต่อให้กับ เจ้าของท่านใหม่คนต่อไปในเดือนหน้านะครับ ก็ เศร้าใจเนาะตอนมาก็ดีใจนะครับ ตอนจากไปก็เสียใจนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่เราไม่ได้ไปด้วยความที่ หดหู่จิตใจเกินไปนะครับ เราไปด้วยดีนะครับ เราไปดีเราไป ที่มันจะต้องดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาร้องเพลงเป็น คลิปสุดท้ายสำหรับที่นี่ แล้วก็ตั้งใจเขียนเพลงเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะมาร้องให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันในบรรยากาศช่วง วันสุดท้ายของการทำคลิป ปกติผมก็จะทำคลิปร้อง ร้องเล่า ริมหน้าต่างนะครับ ซึ่งบรรยากาศนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะทำกัน แล้วก็ร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับบรรยากาศของบ้าน ที่เราจะต้องจากลากันในไม่ช้านี้นะครับผม ดีใจนะครับ บ้านหลังนี้โอ้โห เรื่องราวดีๆมีมากมายนะครับ ก็ อืมเป็นความทรงจำที่ดีมากๆนะครับ บรรยากาศดี อยากจะบอกว่าผมเคย ผมเพิ่งจะสัมผัส อากาศเย็น ยาวนานที่สุดในชีวิตก็บ้านหลังนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ ก็มาอยู่ที่นี่ก็สัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็น ช่วงฤดูหนาวนะครับ ตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ทางผู้นำเขาบอกว่าที่นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ก็จะหนาวกว่าใครแล้วก็จะหนาวยาวนานมากๆนะครับก็สมจากสมกับที่เขาพูดจริงๆนะครับ ปีนี้นะครับปีฤดูหนาว ที่ผมรู้จักฤดูหนาวมาเนี่ยครับ ยาวนานร่วมๆสามเดือนแล้วครับท่านผู้ชมที่นี่อากาศดีมากนะครับ ใครอยากจะมีบรรยากาศที่ดีผมแนะนำมาที่นี่เลยนะครับที่นี่ก็คือเป็น อำเภอพรานกระต่ายนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็จะเป็นของผมเนี่ยบ้านผมจะอยู่เป็นเขตรอยต่อของ จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะครับมองไปข้างหน้านิดเดียวก็เป็นเขาหลวงสุโขทัยแล้วนะครับก็เป็นเขตรอยต่ออีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่บรรยากาศที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับป่าเขาลำเนาไพรก็ล้อมรอบไปด้วย ธรรมชาติล้วนๆมันถึงไม่แปลกใจเนาะเวลาที่แบบมีอากาศหนาวๆเนี่ยก็จะหนาวยาวๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีหาได้ยากนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะหา บรรยากาศสร้างบ้านที่ อากาศดีๆหรือว่าบรรยากาศที่โอเคผมแนะนำ โซนนี้ครับใช้ได้ผ่านผมให้ ร้อยเต็มนะครับ นะครับ ก็บทเพลงที่จบลงไปนะครับก็ถือว่าผมตั้งใจที่จะร้องเพื่อที่จะร้องเป็นเพลงสุดท้ายแล้วก็คลิปสุดท้าย เพื่อส่ง เพื่ออำลา กับสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ของผมก็คือบ้านที่แสนดีนั่นเองครับก็ต้อง ขอขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปวิดีโอทุกคลิปที่ผ่านมาที่ไม่ว่าจะทำที่บ้านหลังนี้หรือว่าทำที่อื่นที่ไหนก็ตามนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีกำลังใจได้ ทำคลิป มาเรื่อยๆนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปส่งต่อเรื่องราวดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าหาก ตรงไหนท่านไหนท่านผู้ชมท่านไหนมีประเด็นข้อสงสัยประเด็นความคิดเห็นต่างๆก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับ ก็วันนี้น่าจะจากลากันด้วย คลิปสุดท้ายสำหรับบ้านที่แสนดีหลังนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ที่ไหนนั้นฝากติดตามรับชมด้วยครับสำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ้านที่แสนดีของฉันหลังนี้ครับ บ้านที่แสนดี ของฉัน